สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SPG อีกครั้ง วันนี้จะมาสอน พื้นฐานการเล่น กับ เพชร เราจะเอาเพชรไปใช้อะไรดี ตะกี้คือประกาศกิจกรรมมาว่า ตอนนี้ประเทศจีนเขาใกล้เปิดเทอม มิวทูนะฮะ เติมเงินได้ ก่อนอื่นกลับบ้านกันครับ เพชรเราจะเอาไปใช้อะไรดี ซึ่ง ผมแนะนำ สำหรับคนที่ประมาณเวล 16 17 16 17 ไหนนะ อันนี้ไม่ต้องไปทำนะฮะ มันไม่คุ้ม โอกาส drop ไม่มี drop โปเกมอนแทบไม่มีฮะ ก่อนอื่น โปเกมอน มันจะมี quest สำหรับอัพโปเกมอนให้เป็นระดับสีฟ้านะฮะ บางคนเขาไม่รู้ว่าอัพยังไง อัพตรงนี้ฮะ โดยที่เรากดเข้าไปนะฮะ แล้วก็มันจะมี map ให้เลือก แล้วบางด่านเนี่ยมันไม่ครบ3ดาว มันจะมี quest ให้ทำแบบว่าครบ3ดาว เราก็ลองทำดูบ้างแบบ อันนี้เป็นแผนที่ที่4นะฮะ มันจะมีตามแผนที่มันจะเขียนไว้ตรงข้างบน นี่เป็นภารกิจฮะ แล้ว อะไรเนี่ย สู้ level up ใหม่ๆ อย่าเพิ่งสนใจกันนะครับ ออกก่อน ออกก่อน ซึ่งที่เห็น ตัว2ตัวที่เป็นอะไรนะ จำชื่อไม่ได้อะ ไม่ใช่จำชื่อไม่ได้ ไม่รู้จักชื่อเลยซ้ำ <laughs> แทบไม่รู้จักครับ สักครู่นะ นี่ฮะ ตัวนี้ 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 ผมได้มาจากไหนล่ะครับ นี่นะฮะ กดที่ตรงนี้ครับ ข้างๆโปเกมอนเนี่ย กดตรงนี้ครับ มันจะมีอย่างเงี้ยฮะ ขึ้นมา3อัน กดตรงนี้ฮะ ปึ๊บ อันนี้คือโปเกมอนที่เขาจะ drop ให้นะฮะ ซึ่งตัวนี้คือหายากนะฮะ อันนี้นี่ แจกในให้รางวัล login มีแค่อันเดียวฮะ ถ้าโชคดีก็ได้ตัวดีเลย มันจะรีทุกๆวันพุธกับวันอาทิตย์นะฮะ ซึ่งผมได้2ตัวนี้มาละ กดเข้าไปฮะ ซึ่งเพื่อนบางคนถามว่า เอ๊ะ เพชรเราไปใช้อะไรดี กดเข้าไปฮะ กดตรงนี้ฮะ นี่คือร้านค้า กดตรงนี้ฮะ กดเข้าไป เนี่ยมันจะมี2อัน 20 เพชรกับ 50 เพชร แล้วเราก็กดตรงนี้ฮะ ข้างล่างสุดเนี่ยฮะ ว่าเราอยากได้ตัวไหน สมมติว่าเราอยากได้ตัว อะไรเนี่ย แล้วตัวที่เราไม่มี สมมติฐานผมซื้อให้ดูแล้วกันฮะ 50 เพชรดีกว่า มันจะขึ้นตรงนี้ฮะ คูณ1กดใช้ไปเลยฮะ ปึ๊บ มันจะ drop มาให้ตัวหนึ่งฮะ ก็กดตัวรูปโปเกมอน เดี๋ยวเดินเข้าไปฮะ ซึ่งถ้าเราไม่อยากจับแล้วก็เก็บนะฮะ ไปฮะ ตัวนี้ ติดพิษอันตรายฮะ ถ้าเราจะจับโปเกมอนไม่ควรใช้ตัวนี้ครับ เพราะว่า บางครั้งจับเป็นติดแล้วมันติดพิษจนตาย อันนี้คือเพชรที่เราจะใช้อันแรกฮะ ผมว่าใช้นี่คุ้มสุดแล้ว เพราะว่า เพชรนี่ถ้าที่จำได้มันมีแค่สุ่มอันนั้นฮะ แล้วก็แมป กดที่มุม ขวาบนมันจะขึ้นอย่างนี้ แล้วกดที่ข้างล่างนี่ฮะ ปึ๊บ จะเห็นรูปอย่างนี้ฮะ มันคืออะไรเอ่ย พวกนี้ฮะ นี่ ขึ้นเป็นรูปราชา มันคือตัวแบบว่าตำนาน แบบว่า ลือกันนะฮะ มันจะเป็นแมป6กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ กดเข้าไปที่แมปเหมือนเดิมฮะ เห็นตรงมุมบนนี้ไหมฮะ มันจะมีตัวคล้ายๆรูปแผนที่ลองกดเข้าไปครับ มันจะขึ้นตัวพวกนี้มาครับ มันจะบอกว่า เอ๊ะ เราจับตัวไหนไปได้บ้างละ แล้วถ้าข้างบนเนี้ยมัน7เต็ม8 ถ้าเราจับได้8เต็ม8 เราก็จะได้ไอเทมฮะ ตามนี้เลยครับ ซึ่งนี่ฮะ จะมีตัวในตำนาน ซึ่งเวลาปรากฏคือเวลา 0 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 59 นาที ก็คือไม่ได้ปรากฏ 24 ชั่วโมงฮะ มี 1 นาทีไม่ปรากฏ แล้ว เราจะมาเปิดกับกล่องนี้กันฮะ ผมก็ไม่รู้มันเอาไปใช้อะไรได้บ้าง drop ของเอาไว้อัพฮะ อ๋อ นี่ให้เลือก อันนี้เก็บไว้ก่อนฮะ เสียดาย อันนี้ใช้ฮะ อันนี้ก็ให้เลือก นี่ จอดตัวนี้เลย เปิดไป เฮ้ย สุดยอดอ่ะ อันนี้คืออะไรฮะ นี่เลยฮะ วิวัฒนาการ ของโปเกมอน อันนี้เต็มแล้ว นี่ ถ้าเรามีครบ6อันแล้วก็อัพเป็นร่างสุดท้ายเลย โห ร่างเต็มไม่มีแล้ว ซึ่ง ตัวนี้ก็น่าสนฮะ แล้วก็ เราจะทำการเปิดต่อฮะ สีม่วงนี่น่าจะเปิดเลย เปิด drop ของพวกนี้ฮะ เปิดแล้วฮะ มันจะขึ้นตึบตึบตึบ20 กล่อง สีเขียวน่าจะอ่อนสุด อุ้ย สีเขียวให้เลือกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ สีเขียว drop อันนี้เอาไว้พัฒนาดาวฮะ อัพดาว เอาไว้อัพดาว อัพดาวยังไงฮะ ดูนี่ฮะ การอัพดาว สังเกตตรงนี้ฮะ ตรงชื่อข้างๆเลเวลเนี่ยฮะ ข้างๆเลเวล มันจะมีดาวขึ้น การอัพดาวคืออยู่นี้ฮะ เราไปเก็บอันนี้ให้ครบตามด่าน นะฮะ ตามด่านที่เราไปสู้มา แล้ว ก็กระเป๋าต่อครับ เปิดของต่อ ผมจะอัพตัวนี้ฮะ เดี๋ยวทำให้ดูเลย ตรงนี้ท่าอะไรวะเนี่ย โหดโหดมากตรงนี้ผมบอกเลย ท่าหมัด แล้วก็เอาหมัด โอ้ยอันนี้ก็มาให้เลือกนะครับ เปิดเลยฮะ รัวๆ หมัด เปิดต่อครับ เก็บไว้ เปิด ผมขอเลือกตรงนี้แล้วกันฮะ เอาไม่ได้นี่ก็ต้อง drop นะฮะ สงสัยจะอันสีแดงน่าจะดีสุด มันให้เลือกเลย จากนั้น กลับบ้านก่อน ไม่น่ามาเลยเรา มันจะมี ตัวเขาเรียกว่า ผสม ไว้ผสมโปเกมอน นี่ฮะ กดไปที่ตรงนี้ฮะ ข้างๆที่เป็นรูปดาบ2อันนะฮะ ใส่โปเกมอนไปฮะ 4ตัว กดตรงนี้ครับ เอ้ยหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้ฮะ อันนี้คือแปลว่าเลือกโปเกมอน auto เลือกโปเกมอน ตรงนี้คือ ตกลงว่าจะเปลี่ยน แล้วมันก็จะ drop มาให้เราตัวหนึ่ง ไอ้ยะ สุดยอด แล้วก็กดจับตามปกติ เจ๋งเจ๋ง แล้วเราก็ใส่ไปครับ ใส่ตัวซ้ำๆ น่าจะดีกว่า <laughs> ตามเทคนิคคนมั่ว ปื๊ดสุบ โอ้ แย่มาก แต่ก็จับไปก่อน แล้วก็ มันจะมี มันจะมีการปล่อยโปเกมอน ปล่อยแล้วมีอะไรดี ปล่อยแล้วมีอะไรดี สมมติ เนี่ย ตรงนี้ไอ้ตรงรูปบ้านเนี่ยเป็นการเปลี่ยนโปเกมอนกว่าผมจะหาเจอ สมมุติว่าเราจะปล่อย ตัวนี้ กับ ตัวนี้แล้วกัน กด ตรงนี้ฮะ ตัวตรงกลางเนี่ยมันแปลว่าปลดปล่อย เราจะได้ตัวนี้มาครับ ตัวนี้ทำอะไรได้ เอาไปซื้อ อยู่ไหนนะถ้าจำได้ กดที่ร้านค้าครับ กดมาที่ อันล่างสุด นี่ครับ มันจะมีบอลให้เราเลือก อันนี้มี Great Ultra Ball มันจะมีแต่ละบอลให้เราเลือก แล้วก็มีของไอเทมให้เราเลือกหน้าต่อไปเนี่ยฮะ ตามมูลค่าเลยฮะ แล้ว อันนี้เอาไว้สู้กับเพื่อน สู้กับคนอื่น ตัวนี้ถ้าเราต่อสู้ชนะเนี่ยฮะ เขาจะ drop item มาให้เรา3อันนี้ แล้วก็ นึกก่อนฮะ เลือกโปเกมอนไหม การเติมเงิน ส่วนใหญ่ถ้าแล้วแต่คน login นะฮะ สมมติเราจะเติมตัวนี้จะได้ตัวนี้ใช่ไหมเรากดเลือก login ไป มันจะมีให้เลือก3หลายประเภทเลยฮะ แต่ว่ามันไม่มีของไทยครับ จะมี QQ WeChat แต่ว่าการที่เราจะเติมนั้นเราต้องมี บัตร ไอ้นี่ฮะ แล้วก็นี่เลย เด็ดสุดสำหรับคนที่โหลดโปรแกรมที่ผมแนะนำไปฮะ 4399 ที่ผมจำได้นี่มันจะเป็น เอ๊ะอยู่ไหนนะ มันจะมี อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว กดเข้าไปที่ My Game ฮะ กดตรงนี้ฮะ กดเข้าไปฮะ นี่ฮะ มันจะมี ไอเทมแจก เอ้ย ไม่ใช่ไอเทมแจก แลกไอเทม ซึ่งมันจะใช้ไอเนี้ยฮะ ของเราแลก ซึ่งพอ เอ้ย ผมขอเช็คชื่อก่อน ซึ่งพอเราแลกเนี่ย มันก็จะให้ของเรามา <laughs> ของผมขาด ผมแลกนี่ไปนะฮะ ไม่ต้องแลกนะ คือขอแค่เรามีก็พอครับ พอเรากดใช่ไหม มันก็จะ drop item มาให้เรา มันจะ drop item มาให้เรา มันจะ drop รหัสไอ QR code มาให้เราใช่ไหม แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดที่ ตรงนี้ตัวเราเอง กดตรงตัวที่3ฮะ อันนี้ก็เป็นคูปองกดเข้าไปฮะ แล้วก็ copy มาใส่เลยครับ ไม่มีให้ copy อยู่ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ